ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ก็อยู่กับช่องของไฟเกอร์เวอร์ กับผมปิงวันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.10 นะครับกับคิม น้องผมเอง อันนอยวันนี้ผมจะมาสร้างฟาร์มไก่อัตโนมัติ พื้นที่ที่ใช้ก็3คูณ6ครับอ้าวเริ่มครับขั้นแรกวางกล่องครับ นี่วางกล่องไปอู้อู้แหลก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  เนี่ยวางกล่องเนี่ยก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้ hopper มาตุบนี่นะต้องกดนั่งนะครับ ถ้าในคอมก็ต้องกด shift จำไว้นะฮะ ต่อไปก็วาง บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถวาง dispenser พวกredstone comparator ได้ ต่อไปก็วาง dispenser แบบนี้ฮะ แล้วต่อไปก็มีนี่ฮะ stone slab เราต้องวางตรงนี้นะครับ ต้องวางแบบนี้นะฮะ นี่นี่เนี่ยวางบน hopper ถ้าไม่วางนี่อาจจะเกิดปัญหาได้นะฮะ ต้องวางไว้ ต่อไปก็วาง บล็อกตรงนี้นะฮะโอ้ยโอ้ยแยกแยกแยกเอ้ยแหลก <laughs> แยกเหรอ <laughs> ขำตัวเอง ต่อไปก็วาง comparator เอา เอาผมเป็นไร เฮ้ย กดอะไรขึ้น กดเข้าอะไร ขอตัดไปตอนที่ออกจาก โอ้ยค่อยตัดดีกว่า ออกเลย ไม่ตัดแล้ว นี่ โดดวางก็วางไปทางนี้นะฮะ ถ้าวางไปทางอื่นมันใช้ไม่ได้ โอ้มันเป็นอะไรวะ lag ก็โคตร โอ้ย โอ้ย โอ้โห โคตร lag โอ้ มันวางยังไงต่ออะจำ ไม่ นี่ต่อไปก็วาง ยังไงต่ออีกอะตอนนี้ก็ นี่ นี่ก็ นี่ วาง redstone สัก10อัน วางเนี้ยเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ เออ ไว้ตรงนี้ แน่ๆฮะถ้าไม่ผิด หรือว่า โอ๊ยโอ๊ยดึกแล้ว ดึกแล้ว ผมขอไปนอนก่อนนะฮะ ไปไปนอนไปนอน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  นอนด่วน นอนด่วน นอนด่วน
นอน
นอนนวลดอนนอนด่วน เร็วด้วย ช้า เออ เออ นอนได้ไหมสัตว์ โอ้ยังนอนไม่ได้แล้วก็ต้องรอหำ ผมขอตัดตอนมาอยู่ที่ตอนเช้านะฮะ นี่ก็ตอนเช้าแล้วต่อไปก็ออกไปจากบ้าน โอ้ยไอ้นี่ก็เข้ามา โอ้ยเราก็โดนไปด้วย โอ้ยไอ้เอ้ยโอ้โห
ข้าก็โดนไปด้วยเนี่ย
โอ้ย ดีดาบดาบก็ยังแรง sharpness 5ฟันตัวเอง มันเองตายมึงเอ้ย เสียวไข่แฮะเสียวไส้ โอ้ยทำเสียวเลย ต่อไปก็กด shift ตุบเอาวางไม่ได้ วางไม่ได้ เอาเอาเออไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ พังพังตุบ ชิป วางแบบนี้นะ นะ ตุ่มตุ่มวางแบบนี้ แล้วก็พังข้างบน ปึ๊บวาง วาง
ใกล้โกเลม
redstone วาง redstone
โกเลมโกเลม
เข้าบ้านเลยคิม
โกเลม
คิมเข้าบ้านเลย
โกเลม
เข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านไอ้นี่บ้านแกอยู่ทางนี้เหรอไอ้บ้า วิ่งเข้าบ้าน ฉลาดน้อย เพื่อนผมโดนโกเลมไล่กลับไปฆ่า NPC โอ้มันไม่คิดเลย
โอ้ยชิบหายอะ
ไอชิบหายเข้าบ้าน
เข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
มันอยู่ไหนอะนู่นเหรอ ไปทางเดิมทางเดิมไปทางเดิม โอ้โหมันอยู่ใกล้บ้านมาก อายาเลยต้องอายาลังกา
ออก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 
อ้าวมันจีก็ออกอีกออกอีกออกอีก ตายครับเพื่อนผม ตายแล้วต่อไปวางไงต่อจะไม่ได้ วางไงต่อจะไม่ได้อะ ออกนะ ผมลืมไปอย่างหนึ่งแล้วฮะบางเนี้ย โอ้ไม่นะไม่นะ ผมลืมวาง drop ไม่ใช่ครับอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แกจำไม่ได้แกเดี๋ยว พังก่อน hopper ฮะลืมวาง hopper ต้องให้ hopper ดันตอนนี้ด้วยครับทำไมนึกไม่ออก ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างฮะ นี่ครับวาง redstone อ๋อ comparator ทางนี้นะฮะ อย่างเช่นว่ามันเนี่ย วางโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ ถ้าวางแบบนี้มันเอา ถ้าวางแบบนี้มันจะไม่ทำงานนะ หาไม่เจออันนี้ต้องวางแบบนี้อย่างเดียวถึงจะ ทำแบบ เนี้ยมันจะทำงานนะฮะ โย่แล้วก็มาตรงนี้ ต่อขึ้นไป วาง โอ้จะวางไก่ <laughs> นั่ง เฮ้ย นี่ไงปึ๊บ นี่ นี่เอา ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิ
ไม่อร่อย
ลงมาดิ เอาไปก็ พังเลย เนาะ มึงก็พังบล็อกก่อนเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้วเร็วๆเอาไปเข้ามานะ มาแล้วมาแล้วก็วางเดี๋ยวเพิ่งผมโดดวางไม่ค่อยปิดเหมือนกันนะฮะ อุ้ยอะไรไม่รู้ เนี่ยวาง redstone ไป วาง redstone เอาไปก็ ยังไงโอ้ไม่นะ นี่ นี่ อย่าพึ่งนะไม่ต้องทำตรงนั้นมันเนี่ย แล้วก็พังเนี่ย ตึงตึง ตึงเนาะ วางเอิดเอิดเอิดโอ้ย วาง redstone torch ตรงนี้ถ้ามาแบบนี้ถูกนะครับเอ้าพึ่งมันพึ่งเข้ามา น้องผมเข้าบ้านเลยไปเดี๋ยวโกเลมมันอยู่ที่เอนั่นเขาเรียกว่าอะไรอ๋อแล้ว
โกเลม
มันโยน ที่นั่นนี่ไง ยังไงทำงานแล้ว
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
ไปกับบ้านไป
ขอออกหน่อยเดี๋ยวมาใหม่
นี่ วางนี้ดูก็ได้ในสามมวยสวยงามนะ ในวงจรก็น่าจะ ได้แล้วนั่นแหละ ของนี้มา ถึง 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 ถึงถึงเนาะ ถึงถึงเอา เดี๋ยวผมตัด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ